ค่ะคำถามแรกนะคะก็มาฝากเอาไว้บอกว่าขณะนี้อะค่ะอาจารย์ก็คือเธอยังทำงานอยู่นะคะแต่เธอสังเกตว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะเหนื่อยง่ายอยากนอนทั้งวันค่ะแล้วบางทีก็มีไฟพุ่งออกไปทำงานนะคะแต่บางทีก็เบื่อคนอยากหนีออกจากผู้คนอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์อันนี้มันเจอเยอะนะคะสถานการณ์แบบนี้
ครับ อันนี้ก็คือมันก็เกิดได้นะครับเกิดได้ทั้งภาวะที่เป็นปกติหรือว่าเกิดได้ในคนที่
ค่ะ
อาจจะมีปัญหาแล้วนะครับ ในภาวะทั่วๆไปเนี่ยอันนึงที่เจอได้บ่อยๆในคนที่ทำงานเนี่ยคือภาวะหมดไฟ
ค่ะ
หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า
ค่ะ
burnout
เบิร์นเอาต์ค่ะ
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่ในงานลักษณะงานที่มีโหลดหรือมีความกดดันหรือเป็นลักษณะที่ซ้ำๆนะครับทำงานลักษณะที่ซ้ำๆค่อนข้างเยอะแล้วก็มีแรงกดดันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วดูเหมือนว่าrequirement หรือว่าข้อเรียกร้องในการทำงานบางทีมันดูไม่มีจุดจบ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นระบบการทำงานที่ทำให้หลายคนเนี่ยหมดแรง
อืม
จูงใจหมดไฟ
มันเหมือนอะไรคะอาจารย์คล้ายๆกับบางคนเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนหนูที่วิ่งอยู่ในเครื่องปั่นอะไรสักอย่างใช่ไหมคะแล้วมันวิ่งตลอดเวลา
ใช่
อา
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับซึ่งผมตัวอย่างว่าอย่างเช่นในวงการแพทย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นกลุ่มแพทย์หน้าด่านที่รับคนไข้โควิด โอ้แล้วคนไข้มาตลอดเลยแล้วคุณหมอกับพยาบาลต้องอยู่หน้างานตลอดเวลายังไม่มีมองไม่เห็นเลยว่าเมื่อไหร่ตัวเองจะได้หยุดพักเนี่ยก็เกิดเบิร์นเอาท์ได้ง่ายหรือคนที่ทำงานในสาขาอื่นก็คงจะมีลักษณะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืมๆ ค่ะ ค่ะ
อาจจะยังไม่ถือว่ามีปัญหาสุขภาพจิตนะครับแต่ว่า ในองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับก็ได้ ให้ condition นี้เนี่ยเป็น condition ที่เป็นคำวินิจฉัย แต่เป็นคำวินิจฉัยที่ไม่ได้เป็นเรื่องปัญหาสุขภาพเป็นประเด็นปัญหาเรื่องของการทำงาน ด้วยวัตถุประสงค์ว่าการแก้ไขปัญหานี้คือการแก้ไขระบบในการทำงานมากกว่าแก้ไขที่ตัวผู้ที่มีปัญหา
ค่ะ อืมค่ะเพราะถึงให้เราต่อเราแก้ไขตัวเองเสร็จเราก็ไปเจอระบบเดิมอยู่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
ดังนั้นเนี่ย ใช่ครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถปรับที่ตัวเองได้เลยนะครับเพราะว่าปกติเบิร์นเอาท์เนี่ยมันเกิดจากการพลังงานที่เยอะ
อืม ค่ะ
ถ้าพลังงานที่เยอะบางทีเราก็แก้ปัญหาไม่ได้เราก็ต้องขอให้ระบบ
ค่ะ
คุยกับคนที่อยู่ระดับที่สูงขึ้นไปเนี่ยให้เขารับทราบ จะได้มีการจัดเปลี่ยนแปลงระบบให้มันมีโหลดให้มันมีแรงกดดันน้อยลงหรือว่าในขณะเดียวกันบางคนถ้าทำงานซ้ำๆแล้วงานบางอย่างมันเห็นผลสัมฤทธิ์เนี่ยช้า ก็จะเกิดความรู้สึกล้าอย่างที่ว่าก็บอกว่าจริงๆแล้วอาจจะต้องมีเวลาเบรก
ค่ะ
คนที่มีเบิร์นเอาท์แล้วเนี่ยควรจะมีเวลาที่เช่นลาพักร้อน
อืม
ไปเติมไฟมาหน่อย
ค่ะ
นะครับให้ตัวเองสดชื่นค่อยกลับมาทำงาน แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือว่าให้เลือกงาน
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้นะครับเลือกทำกิจกรรมทำงานที่มีความหลากหลาย อย่าไปอยู่กับงานืซ้ำซากงานใดงานหนึ่งเป็น
อ ม ค่ะ
เรื่องเดียวผมตัวอย่างเช่นอย่างอาชีพแพทย์ของผมเนี่ยถ้าดูคนไข้ตรวจคนไข้อย่างเดียวตลอด
ค่ะ
ทุกวันเวลา วันอาทิตย์ละ5-6 วันเนี่ยแล้วก็ทำงานตลอดดูคนไข้ตลอด8ชั่วโมงเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยดี
ค่ะ
อย่างเช่นผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยผมมีสอนหนังสือนักเรียน ผมมีทำงานวิจัยผมมีตรวจคนไข้
ค่ะ อื
ผมมีมาทำพอดแคสต์กับคุณวานมาทำอะไรอย่างเงี้ยมีความหลากหลายในชีวิต
มค่ะ ค่ะ เออ
อย่างเงี้ยโอกาสที่จะเกิดเบิร์นเอาท์ก็จะลดลงครับ
ค่ะ โอ้จริงค่ะจริงค่ะอันนี้มันนึกถึงตัวเองเหมือนกันนะคะว่าเออช่วงที่ผ่านมาทำไมวันรู้สึกเหมือนวันไม่ค่อยเบื่อหน้าที่การงานอย่างเงี้ย ก็เป็นอย่างที่อาจารย์บอกนะคะคือเราก็พยายามสร้างความหลากหลายของภาระงานเงี้ยค่ะเราจะได้ไม่รู้สึกว่าเหมือนชีวิตเราเนี่ยมันไปจมจ่อมหรือว่า ยืดเยื้อกับงานใดงานหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะพยายามหางานที่หลากหลายซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในยุคโควิด-19เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะอาจารย์เพราะเราไม่รู้เลยว่างานประจำที่เราทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยจะมีความมั่นคงมากน้อยแค่ไหนวันใดวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันทีก็มีคำแนะนำเหมือนกันว่าจริงๆเรามีความหลากหลายของงานเอาไว้ได้ก็เป็นแผนสำรองที่ดีคือมันได้สองเด้งเลยนะคะถ้าฟังจากอาจารย์แบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ในยุคโควิดก็มีคำศัพท์คำใหม่ขึ้นมาด้วยเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ภาวะว่างเปล่า
ภาวะว่างเปล่าเออ
เคยได้ยินไหมครับ
คือยังไงคะอาจารย์มัน ว่างเปล่าแบบไหนคะ
ภาวะว่างเปล่านี่เป็นภาวะที่ขาดแรงจูงใจไร้จุดมุ่งหมายในชีวิต
อืม
แล้วก็จะมีความรู้สึกอารมณ์มันเหนื่อยๆไม่อยากทำอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ เออ อืม
ซึ่ งเจอเยอะ ในช่วงของการ ทำงาน work from home ของคนหลายๆคน
ค่ะ
จะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยๆเหนื่อยๆไม่ค่อยมีไฟอยากทำอะไร
ค่ะ
แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่ายังมีสิ่งที่คิดในใจอยากจะทำแต่อาจจะไม่มีเวลาไม่ได้มี
ค่ะ
ช่วงเวลาห้วงเวลาที่จะไปทำได้แล้วก็มีความรู้สึกไม่ค่อยสนุกกับสิ่งที่เป็นอยู่ไม่มีความสุขเหมือนเดิมนะครับอยากจะมีความสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางคนก็รู้สึกว่ามันไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับแล้วก็
อืม
แต่ไม่ถึงกับขนาดหมดหวังนะครับ บางคนเอ๊ยยังไงดีมันว่างเปล่านะมันไม่รู้จะยังไงต่อไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
บางคนภาวะนี้ก็ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยแย่ลง นะครับซึ่งภาวะนี้เนี่ยเป็นภาวะที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดอาจจะใกล้เคียงกับภาวะของเบิร์นเอาท์หรือหมดไฟอย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้ถ้ามันเป็นนานๆก็จะเกิดภาวะหมดไฟแล้วก็
ค่ะ อะไรน่ากลัวกว่ากันคะอาจารย์
ถ้าหมดไฟนาน
อะไรน่ากลัวกว่ากันคะระหว่างเหนื่อยๆ ซังกะตายกับหมดไฟฉัน เบิร์นเอาต์ไปแล้ว
ดูหมดไฟมันจะเป็นภาวะที่ดูรุนแรงกว่าภาวะนี้พอสมควรแล้วก็เป็นภาวะที่เกี่ยวข้องกับระบบเยอะแต่ว่าภาวะว่างเปล่าเนี่ยมันเป็นภาวะที่เราจัดการตัวเองได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ อื
นะครับก็คือ
มค่ะ
พยายามทำงาน ทำให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันสนุกมากขึ้นได้ไหมหรือทำกิจกรรมที่ท้าทายเพิ่มขึ้นในชีวิตได้ไหม
ค่ะ
นะครับไม่ใช่นั่งทำงาน
ค่ะ
work from home ตลอดเวลานะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมาย บางทีเราทำงานไปรู้สึกว่ามันไม่มีเป้าเราทำให้งานที่ทำ หรือว่ามีเป้าหมายในชีวิตที่เป็นความสำเร็จเล็กๆได้ไหม ให้เราชื่นชมกับสิ่งที่เป็นความสำเร็จเล็กๆในชีวิตได้หรือเปล่า
อืม
นะครับ
ค่ะ
ต้องหาเวลาทำกิจกรรมที่ชื่นชอบมีเวลาเป็นของตัวเอง บ้าง
อืม
อันนี้ก็จะลดภาวะว่างเปล่าลงได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนภาวะหมดไฟนั้นก็ต้องไป
ค่ะ
ปรับตัวเองอย่างที่ผมบอกพร้อมกับเรื่องของไปขอให้ระบบมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เรา
ค่ะ
สามารถจะอยู่ในระบบต่อไปได้แต่ถ้าหากว่าอยู่ในภาวะอย่างนี้นานๆสักระยะหนึ่งก็อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าภาวะซึมเศร้าตามมา
ค่ะ
นะครับ
คำที่อาจารย์พูดนะคะบอกว่าเราต้องมีเวลาให้กับตัวเองบ้างเนี่ยคือส่วนตัวนะคะวันค้นพบว่า เราเข้าถึงคำนี้มากขึ้นในวัยที่เราเกิน หลัก45ไปแล้วอะค่ะอาจารย์เราค้นพบว่าถ้าเรามีเวลาให้กับตัวเองบ้าง มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะคะแล้วกลายเป็นว่ามันจะไปแก้ปัญหาเรื่องการเบิร์นเอาต์ภาวะว่างเปล่าของเราได้ด้วยอะค่ะอาจารย์
อืมครับครับ
ใช่ไหมคะบางทีเหมือนแบบว่าเวลาถ้าเรามีเวลาให้กับตัวเองแล้วเราค้นพบว่าเราได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆนะคะบางอย่างเนี่ยซึ่งเราไม่เคยทำเลยนะคะอย่างปีที่แล้ววัน แอบไปทำเบเกอรีมาอาจารย์แล้ววันก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่เรามีความสุขมากกับการได้ทำได้ทดลองเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบเวลาที่เราได้ทดลองอะไรใหม่ๆแล้วเราลุ้นตลอดเวลาว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะเออมันเป็นเหมือนแบบอะดรีนาลีนเอนโดรฟินมันหลั่งออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อา อา ก็เป็นวิธีการรับมือกับภาวะว่างเปล่าได้ดีครับอย่างนั้นเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยแม้ว่า จะมีปัจจัยหลายอย่างที่เร่งเร้าเนาะทุกอย่างในโลกก็เร็วไปหมดเลยถ้าเทียบกับโลกเมื่อ10-20ปีที่แล้วเนี่ยโลกหมุนช้ากว่านี้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้โลกหมุนเร็วโลกหมุนเร็วมาพร้อมกับแรงกดดันมาพร้อมกับ
อืม ค่ะ
การเรียกร้อง demand หลายอย่างในชีวิตของคนเราในขณะเดียวกันเนี่ย โลกที่หมุนเร็วเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันมาพร้อมกับตัวเลือกมากขึ้นเยอะเลยครับ เราสามารถจะเลือกทำงาน
ค่ะ
เลือกความสนใจเลือกทำในสิ่งที่เราสนใจเนี่ยได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย เดี๋ยวนี้แค่อยากจะทำอาหารสักจานหนึ่งที่เราอยากจะกิน แต่เราไปซื้อไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็อาจจะสามารถเปิดยูทูบ แล้วก็หาสูตรอาหาร
อืม
แถมยังมีคลิปทำให้ดูด้วยวิธีทำยังไงอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี 45+ ค่ะ